เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะมาอยู่กับเราใน LOD Hero นั่นเองนะครับก็เป็นเวอร์ชัน 2.8 นะแต่อันนี้มันยัง เขียน 2.79 อยู่นะครับ เวอร์ชันใหม่ 2.8 นั่นเองนะก็จะมีตัวเคฟล่านั่นเองนะครับแต่ผมยังไม่ได้ใส่เข้ามานะเดี๋ยวรอเขาทำอยู่นะครับ ก็ใครที่อยากจะ donate เข้ามาช่วยนะครับก็ donate เข้ามาได้นะครับ wallet 20 บาท 10 บาทอะไรก็ว่าไปนะครับหรือใครที่ไม่มีเงินหรือไม่มีเงินใน wallet เลยนะครับก็ช่วยดูโฆษณาหน่อยนะครับ ดูโฆษณาผมหน่อยนะ คิดว่าเป็นการสนับสนุนผมนั่นเองนะ โอเค คลิปนี้ก็จะมาให้ดูโมเดลคร่าวๆนั่นเองนะครับก็นี่ก็ได้ทำการเปลี่ยนโมเดล บางตัวนั่นเองนะครับ ทำให้มันดูน่าเล่นยิ่งขึ้นนะ <coughs> เบจิต้าซูเปอร์ไซยาโฟนั่นเองนะครับแล้วก็ นี่เอ้า หัวโต เดี๋ยวผมจะไปลบหัวออกอยู่นะใจเย็นๆนะยังไม่ได้ลบออกนะครับ <laughs> มันมีหัวอะไรนะซูเปอร์ไซยาโฟอยู่นะเนี่ยปกติหัวมันจะแดงๆอ่ะเห็นปะนี่หัวแดงๆอันนี้จะเป็นหัวซ้อน <laughs> โอเคเดี๋ยวไปแก้ไขใหม่ ถ้าไม่เปิดเข้ามาดูก็ไม่เจอเลยนะเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นหัวแดงในไอคอนมันอ่ะ เดี๋ยวนึงนะ ผมจำสูตรอมตะไม่ได้แล้วอ่ะคือจำได้อยู่ แล้วก็เปลี่ยนโมเดลโกจิต้านั่นเองนะเป็นโกจิต้าซูเปอร์ไซยาโฟนะ ตามหาเงินก่อนแป๊บนึงนะ ซื้อเทมวิ่งเร็วก่อน อันนี้วิ่งช้านะครับอันนี้วิ่งแบบนี้เลย เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ดูนะเป็นโกจิต้าซูเปอร์ไซยาโฟนั่นเองนะนี่ คิดโกคูนะครับผมไม่เปลี่ยนชื่อนะเดี๋ยวมันงงกันก็ แค่แก้แค่ข้างบนนะครับโกคูซูเปอร์ไซยา3โมเดลมันเสียหายนะครับผมเลยเปลี่ยน โกคู GT ซูเปอร์ไซยา3ไม่ได้นั่นเองนะก็ได้เป็นแต่คิดโกคูนี้นะ แล้วก็โมเดลฮิตโตนั่นเองนะที่ผมโพสไปใน Facebook นั่นเองนะครับแล้วก็ skill แบ็กโกคูนะ อ่ะสำหรับใครที่ยังไม่เห็นเดี๋ยวผมจะ เอามาโชว์อีกทีหนึ่ง หาเงิน อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แล้วก็มีอะไรนะ เบจิต้านั่นเองนะ ภาค GT ก็น่าจะเปลี่ยนแค่นี้ เอาเฮ้ยแต่มันตีไม่ตายวะเนี่ยฮัลโหล เอ้ย ตีไม่ตายเดี๋ยวไปหนึ่งหาของ damage ก่อนนะ หาของ damage ก่อน มันต้องเก็บ damage นะมันจะได้ค่ายิง ตายนะ แล้วก็โมเดลซูเปอร์ไซยา God นั่นเองนะครับ ไหนวะ นี่ไง นี่ มันดูน่าเล่นยิ่งขึ้นเลยใช่ไหม ผมก็ลืมไปเลยว่า โมเดล ซูเปอร์ไซย่าโฟส่วนใหญ่มันจะนี่ โมเดลโกคูอ่ะส่วนใหญ่มันจะเปลี่ยนหัวกัน อันนี้ยังไม่ได้ทำการแก้ไขกำลังหาโมเดลซูเปอร์ไซย่าบูแต่ของบิจิต้านะมีแล้วนะ แบล็กโกคู ทั้งก็ยังไม่ได้เพิ่มเลยนะครับตอนนี้แค่ ยุ่งกับไอตัวละครใหม่อยู่ กำลัง เพิ่ม skill เพิ่มนั่นเพิ่มนี่
More gold is required.
แต่ก็ขาดงบ
More gold is required. More gold is required.
ไป 4,000 กว่าจะเปลี่ยนร่าง สุดยอดจริงๆ ซุปเปอร์ไซย่าโรเซ่
More gold is required.
เดี๋ยวฆ่าบิจิต้าก่อนเลย แทงมัน คือ มันแทงบ้านเลยมันแทงอันนี้ได้นะแทงประตูได้นะวาร์ปอะ แทงได้ ดีป่ะ ดีสิคะ
神の怒りを味わえ。
ตลกหัวมันจริง ตลกหัวมันจริงๆเลย
Our forces are under attack.
ว่าไอ้เหี้ยไอ้บ้า ฮะไม่ได้ทำอะไรเลยตายเลยหรอ อ้าวชิบหาย ว่าไอ้เหี้ยบ้า ตัววาร์ปแกนวาร์ปคูดาว แป๊บหนึ่งแป๊บ ว่าไก่ใช่ปะ มีตรงอะไรแก้อีกนะ จอมันบูโมเดลมันก็ มี โมเดลใหม่อยู่นะจอมันบูแต่ผม โกเทนกูสนี่แหละโมเดลมันทุเรศมากเลย ผมว่าจะให้มีแบบอีกร่างหนึ่งของโกเทนกูสนะแบบซุปเปอร์โกเทนกูสหรือไม่ก็อะไรสักอย่างนะอันนี้โกเทนกูสธรรมดา ร่างใหม่ก็จะใส่โมเดลแบบ เท่ๆขึ้นมานะ นี่มันดูทุเรศเกิน โมเดลมันเก่านะ โกคู UI ก็จะเปลี่ยนแค่ร่างนี้นะ เปลี่ยนให้มันดีขึ้น นี่โกจิตะซูเปอร์เซียโฟนั่นเอง เสียงยังไม่ได้ทำการเพิ่มอะไรเข้ามานะเปลี่ยนแค่โมเดลตอนนี้ แค่ไฟล์มันก็เยอะแล้วไฟล์โมเดล <laughs> เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะ skill ultimate นี่ก็จะเป็นร่าง ซูเปอร์เซียโฟ เอ้า หายเลย บากา มันไม่มีเสียงก็เลยไม่ดูไม่รับใจใช่ไหม มันก็ต้องมีเสียงอะนะ แต่เรื่องนะผมเปิดอันนี้กัน Big Bang อันนี้ก็จะเป็น skill แบบ ตัวลอยมีควันด้วยเลย ผมวิ่งไปวิ่งมามี เอฟเฟกต์ <laughs> เท่ไหม ฮ่า มันก้อน โอ้เป็น ท่าปล่อยพลังขึ้นต่อ special แก้ไข unit อะไรไม่ค่อยได้มาก หมายถึงว่าโมเดลนะ น่าจะมีแค่นี้นะ อัปเดตคร่าวๆเราไปลองโมเดล นี่เลย ฮิโตะ skill ฮิโตะนี่ ผมคิดไม่ค่อยออกแล้วแต่ผมก็จะก๊อปจากเกมอันนี้มาแล้วกันดราก้อนบอลอะไรนะ dragon ball legends อะ ก๊อปท่า จาก dragon ball legends มาเอา เป็นเกม mobile นั่นเองนะ เกมโทรศัพท์ ต้องใส่เป็น Attack ธรรมดา ท่าตีธรรมดา ต้องนั่งเปลี่ยนใหม่วะ ทำให้มัน สมจริงนะ เดินเดินเลย ไม่ลอยนะ ตอนแรกมันจะลอยแหละแต่ผมก็แบบ จะดีแล้ว <laughs> มันลอยแล้วมันแปลกๆไงไม่รู้ ให้มันเดินเอาแล้วกัน ท่าแอนิเมชันเดินอะนะ ไอ้นี่ เท่หน่อยดูหล่อขึ้นเยอะเลย หยุดเวลา เอา หยุดเวลา นี่อย่างโจโจ เตะไง ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้ทำไม <laughs> แรง skill มันทุเรศจังวะ น่าจะให้มันไกลๆนะสัก300-400อันนี้เหมือนระยะประชิดมากเลยอะ ใช่ไหมโมเดลสวยปะ ไอ้ ไม่กล้าเขียว ก็นี่แหละอัปเดตคร่าวๆนะราวๆนี้ต่อ รอตัวละครตัวใหม่นั่นเองนะ เคฟลา ไหนจะเคฟลาไหนจะมิสเตอร์ซาตานอีกที่ผมจะเอามาใส่เข้ามาไหนจะโอ้ยมันมีเยอะมากเลยแต่ขาดอย่างเดียวคือขาดเงิน ขาดทรัพยากรนั่นเองนะ ก็ต้องจ้างเขาทำเดี๋ยว skill มันมีความรู้ด้านโค้ดไงก็เลยต้องจ้างเขาทำ ก็น่าไม่น่ามีอะไรอีกแล้วนะ ไหนจะเวจิต้าร่างอีโวอีก อันนี้ซูเปอร์ไซย่าบูใช่ อีโวก็น่าจะแบบเอา ความเก่งก็น่าจะเอาพอกับจีเลนเลย แค่จีเลนร่างแรกนะ power จีเลนจีเลน full power ก็น่าจะอ่อนกว่าหน่อย
Forces are under attack.
หมายถึงเบจิต้าอ่อนกว่าหน่อยนะ ก็จะอิงตามอนิเมะนั่นแหละเนาะ แต่อิงมากจากอนิเมะไปก็ไม่ดีหรอกก็แบบไล่ๆกันนั่นแหละ หยุดเวลา โจโจ ไอ้ เชียไม่มีอะไรละ ขอตัวละ บายทุกคน นี่ มันหล่อจริงๆเลยเนี่ย